เวลาพักผ่อนส่วนโต ยายสอนมักไปนวดตีน นวดขา นวดแข้ง พักผ่อนส่วนโต 2 ทิตย์เทื่อหนึ่ง ดีไปนวดชั่วโมงครึ่ง เทิงตีนเทิงมือเนาะ ลางเทื่อก็ 2 ทิตย์ ลางเทื่อก็เป็นเดือนพุ้นละเนาะ ตามที่มีเวลาว่างไปบ่ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าเฮาฮักตัวเองเฮา ยามพักผ่อนรีแลกซ์ พักผ่อน ยามเบิ่งแยงลูกหลานก็เบิ่งแยง ว่าซั่นซะพี่น้อง แล้วนี่เรียบร้อย แล้วก็เริ่มเตรียมตัวไปจัดงานเบิร์ธเดย์ให้หลานชายน้อย เฮ็ดอยู่บ้านอยู่เฮือนเจ้าของเองว่าซั่นซะ แล้วเทคแคร์ตัวเองแล้วก็ไปว่า ไปละ มาเฮือนมาซานแล้วก็เตรียมพันกะยอ 200-300 อันเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไปว่ารีแลกซ์เจ้าของก่อน แล้วเรียบร้อยพุ้นละจั่งไป แม่สอนให้นางย่ำคืน นวดให้เฮ็ดให้แบบถืกใจ สาวเวียดน้อยคนนี้เฮ็ดเก่ง นางนวดเก่งว่าซั่นซะ ผ่าน เรื่องตีนนี่แปลว่าผ่านเรียบร้อยเนาะ นางเฮ็ดดี เพราะว่านางนี่บ่แม่น อันนี้กลับมาบ้าน ลูกสะใภ้ก็เตรียมเครื่อง เอาหุมอาหารให้ลูกชายเพิ่น พวกหมู่เพื่อนก็จะมากินข้าวนำมื้อแลงเบิร์ธเดย์หลานชายน้อยเนาะ พันกะยอกับพันเองเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยกับลูกสะใภ้ข้อยสองคนพันประมาณ 250 อันหรือ 300 อันนี่ล่ะ กินไปทอดไปพร้อม ทอดฮ้อนๆ ทอดฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ แซ่บเด้อ เอิ้นว่ายอทอดนี่นะ ลางคนก็พันกิน แต่ว่าลางคนก็จับกัดกินโลดเนาะ อาหารเฮาก็มีแครกเกอร์ อันนี้ก็เขียบหมูเด้อ มันมาอยู่ในคอนเทนเลย อันนี้ก็เป็นแบบแนวดีบแนวหยังหั้นละ มีหยังหลายเด้ อาหารฝรั่ง ก็แบบแครกเกอร์แนวก็มีชีส แล้วก็มีแบบคือส้มหมูเด้อ อันนั้นนะมันแบบส้มๆ เขาเอิ้นว่าอีหยัง แฮมบ่ อันนี้มันก็เป็น mashed potato มันเป็น potato salad อันนี้มันก็เป็นชีส มันเป็นชีส อันนี้ก็เป็น meatball ฮอทดอกน้อย บาร์บีคิว อันนี้ก็เป็น bean เนาะ สำเร็จรูปละ อันนี้ก็เป็น pork ที่อบขาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาฉีกเป็นตอนน้อยๆ น้อยๆ ผู้ใดมักแล้วก็เอาบาร์บีคิวใส่ แล้วก็เอาใส่ข้าวจี่เป็นแซนด์วิช ใส่ข้าวจี่เป็นแซนด์วิช แล้วก็ใผมักกินจักอันจักอันก็เฮ็ดเอา ก็มี bun ฮอทดอกก็อบมาใส่ ใส่ bun กิน อาหารต่างประเทศมันก็บ่มีหยังมากมาย อันนี้ก็แม่นดองบักเผ็ดใหญ่ ฮาลาพีโน อันนี้ก็เป็น pickle เส้นมาบักแตงดอง อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิว ถอกใส่แซนด์วิช ผู้ใดมัก ว่าซั่นซะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเจี๊ยบบาร์บีคิว เจี๊ยบเฟลเวอร์ เจี๊ยบ อันนี้ก็เอาใส่จาน แล้วก็เอาเชียดหวด เอาชีสหวด อันนี้ก็เป็นคัพเค้ก ตัวเค้กใหญ่อยู่ในตู้เย็น อันนี้ก็ยอตัวม้วนทอดแล้ว จับซีมเบิ่งดูตู้ กรอบๆ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน